อีกคนหนึ่งที่ชุลมุนวุ่นวาย โดยที่ ถูกเรียกเป็นนามแฝงว่าบอสพระ บอสพี่วอครับ อันนี้เจ้าตัวก็รู้ตัวแล้วล่ะ แล้วก็ออกมาชี้แจงรายละเอียดยิบเลย ววชิระเมธีแจงยิบ7ข้อปมดิไอคอนกรุ๊ปครับ โดยได้ใช้ Facebook ของตัวท่านเองชี้แจงกรณีที่ปรากฏคลิป การไปเทศ แล้วก็มีท่าทีอวย ดิไอคอนกรุ๊ป จนโลกะวัชชะโลกติเตียนนะครับ โดยท่านบอกว่าประกาศขออภัยและทำความเข้าใจให้ตรงกับความจริง หลังจากติดตามสถานการณ์ของบริษัทดิไอคอนอย่างใกล้ชิดก็เข้าใจว่าน่าจะมีความไม่ชอบมาพากลหลายแง่มุมดำรงอยู่จริง ตามที่ผู้บริหารได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ล่าสุดใน The Standard แต่ภาพใหญ่ก่อนหน้านั้นที่บริษัททำธุรกิจอย่างเปิดเผย โดยมีซุปเปอร์สตาร์ระดับแถวหน้าของเมืองไทยมาร่วมเป็นพรีเซนเตอร์หรือผู้บริหารด้วย จึงทำให้คนที่เห็นภาพและข่าวเชื่อได้ว่าน่าจะมีความโปร่งใสในทุกขั้นตอน พระทุกรูปที่ได้รับนิมนต์ไปเทศก็คงคิดเช่นนั้น ทุกเดือนทางบริษัทจะนิมนต์พระไปสอนธรรมะ และทำบุญถวายสังฆทานเป็นประจำ ท่านววชิระเมธีเองก็บอกว่าอาตมาเองก็เป็นเพียงหนึ่งในพระสงฆ์ที่ได้รับนิมนต์ให้ไปเทศไปสอน ต่างแต่ว่าในการมานิมนต์ผู้เขียนนั้นทีมผู้บริหารมานิมนต์ถึงจังหวัดเชียงรายและมาร่วมถวายทุนการศึกษาด้วย จึงมีภาพเยอะหน่อย ในการสอนเมื่อต้นปีที่ผ่านมานั้นผู้เขียนสอนเรื่องหัวใจเศรษฐีหรือกุญแจสู่ความสำเร็จตามหลักทิฏฐธรรม มิกัตถประโยชน์ ซึ่งมีหลักฐานอ้างอิงอยู่ในพระไตรปิฎกก็คือขยันหารักษาดีมีกัลยาณมิตรใช้ชีวิตให้สมดุล โดยสอน3วลีสำคัญคืออดทนให้ได้ใจเย็นให้พอและรอให้เป็น ใช้เวลาบรรยายถึง1ชั่วโมง12นาทีไม่ใช่แค่คลิปที่ตัดกันมาสั้นๆซึ่งเป็นแค่บางส่วนเท่านั้น ระหว่างที่บรรยายให้รู้จักสร้างเนื้อสร้างตัวตามแนวพุทธด้วยความอดทนใจเย็นไม่ใจเร็วด่วนได้ ผู้เขียนจึงแซวหรือประชดแดกดันคนที่มาฟังทั้งห้องประชุมว่า ถ้าอดทนไม่ได้ใจเย็นไม่พอและรอไม่เป็น จะให้ รวยทันใจเลยเช่นนั้นแล้วก็แซวว่าลูกเอ๋ย ทำอย่างนั้นก็ดิไอคอนแล้ว ซึ่งทุกคนที่นั่งฟังก็หัวเราะเข้าใจ คำพูดที่ใครก็ไม่รู้ตัดมาเป็นคลิปนั้น โดยบริบทเป็นเพียงคำพูดหยิกแกมหยอกธรรมดา ตามประสานักพูดทั่วไปที่อยากให้มีอารมณ์ขันเท่านั้น เป็นการแซะการแซวไม่มีนัยยะจริง จริงจังซีเรียสถึงขั้นที่จะเอามาปั่นว่าพระมีส่วนร่วมทางธุรกิจใดๆทั้งสิ้น คนฟังทุกคนในห้องฟังแล้วก็เข้าใจขำๆฮาๆจบและ ถวายสังฆทานกลับบ้านมีแค่นั้น ที่สำคัญ case study ที่ยกมาเล่าก็เป็นเรื่องราวก่อนโควิดไม่เกี่ยวอะไรกับดิไอคอน ผู้เขียนเรียนธรรมะจนสำเร็จการศึกษาขั้นสูงสุดของคณะสงฆ์ไทยคือเปรียญธรรม9ประโยคดังนั้นในการเทศการสอนจึงเน้นแต่ข้ออรรถะข้อธรรมที่มีแก่นสารแม้จะเทศด้วยภาษาตัวอย่างร่วมสมัย แต่ก็สามารถโยงกลับไปหาพระไตรปิฎกได้เสมอไม่ได้สอนแบบมั่วๆอย่างที่ตัดมาให้คนด่าหรือให้คนเข้าใจผิดเรื่องนี้ปัญญาชนที่ติดตามผู้เขียนมาตลอดย่อมรู้จักกันดีอยู่แล้ว แต่อย่างไรก็ตามเมื่อบางส่วนของการเทศการสอนก่อให้เกิดความเข้าใจผิดออกไปในหมู่ประชาชนอย่างกว้างขวางเพราะคลิปที่ตัดมาไม่ครบถ้วนกระบวนความถึงกระนั้นผู้เขียนก็ยินดีขออภัยจากใจจริงมาณที่นี้ด้วยที่อย่างน้อยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มีความเข้าใจผิดเกิดขึ้นต่อไปก็จะสำรวมระวังไม่ให้มีความพลาดพลั้งเช่นนี้เกิดขึ้นอีกขอบพระคุณทุกคนที่เตือนมาด้วยความรักและห่วงใย ขอย้ำตรงนี้ว่าพระทุกรูปที่เคยไปเทศไปสอนที่บริษัทดิไอคอนทุกรูปไปด้วยใจสุจริตในฐานะพระที่ได้รับนิมนต์ไปสอนไปฉันเท่านั้นไม่มีรูปไหนเข้าไปเกี่ยวข้องกับบริษัทเชิงธุรกิจใดๆทั้งสิ้นซึ่งเรื่องเช่นนี้เป็นเพียงใช้ common sense ก็น่าจะเข้าใจได้ไม่ควรพยายามลากไปให้เห็นว่า มีพระเข้าไปวุ่นวายในธุรกิจ ผู้เขียนจึงขอทำความเข้าใจให้ตรงกันโดยใจที่เป็นธรรมรักความจริงและหวังความสุขความเจริญต่อกันววชิระเมธีในนามตัวแทนของพระสงฆ์ที่เคยไปสอนที่บริษัทดิไอคอนครับ นี่คือคำอธิบาย นี่คือคำอธิบายของ ท่านววชิระเมธี